ก็สวัสดีครับ วิดีโอนี้เรามาดูวิธีการใช้ html list แบบง่ายๆกันครับ การกำหนด html list นั้นสามารถกำหนดได้แบบ สาม วิธีนะครับ ก็คือเป็น tag ul ul ก็คือย่อมาจาก unordered นะครับ ก็คือมันจะเป็นจุดๆนะครับ ไม่เป็น order ส่วนอันที่สองเป็น ol เป็น order นะครับ มันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม เป็นเป็น list ออกมา เป็น order ไปครับ ส่วนแบบที่สามก็เป็น dl ครับ dl ก็ย่อมาจาก definition นะครับ เป็นการกำหนดแบบรายละเอียดนะครับแบบนี้ครับ เรามาลองทดสอบกันดูครับ ก็สร้างไฟล์มาก่อน ผมก็ new file ขึ้นมาครับ แล้วก็ test test list html แล้วก็ลองรันไฟล์นี้ครับอันดับแรกครับเป็น ul ครับ มันก็จะใช้ tag ul นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น li นะครับ แล้วก็เป็น list แต่ละอันไป ul นะครับ ก็จะเป็น ul เป็นคุม ul คุมครับ จากนั้นก็จะใส่ list แต่ละอันก็เป็นใส่ tag li ไปครับ อันนี้ก็สมมติเป็น ul ul list หนึ่งก็จะเป็น ul list สอง list สาม list สี่เนี่ยก็จะเป็น list list ออกมา ลองมารันดูครับครับก็ ul ก็จะเป็น list list มันข้างหน้าจะเป็นจุดๆของข้อ default นะครับ เราสามารถเปลี่ยนจุดข้างหน้าของ list เนี่ยให้เป็นรูปแบบอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นเป็นเป็นรูปดิสเป็นรูปจาน หรือว่าเป็นเอา image มาใส่ เราสร้างไฟล์รูปแล้วก็เอา image มาใส่ตรงนี้แทนก็ได้นะครับ ส่วนวิธีสำหรับการใส่พวกนี้เดี๋ยวจะไปดูวิธีการใช้แบบ ซี เอส เอส กันนะครับ ในวิดีโออื่นนะครับ จะเป็นกำหนดโดยใช้ ซี เอส เอส นะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้เอาแค่ list ก่อนนะครับ เอาแค่ list ของ html ต่อไปครับ ul ก็เป็น ol order list นะครับ order list ก็จะเป็นตัวเลขระบุมาหนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ย ก็ตามด้วย ol ข้างในก็เป็น li ลองมารันครับ เห็นครับมันก็จะเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอันนี้เป็น default ของมันนะครับ ก็เป็น เป็นลำดับไปนะครับ ลำดับเราจะสามารถเปลี่ยนให้เป็นลำดับให้เป็นเลขโรมันเลขอะไรก็ได้นะครับ มันจะมีวิธีทำอยู่แต่วิดีโอนี้ยังไม่ยังไม่นำเสนอครับ เดี๋ยวมาเราจะ ทำวิธีกันในพวก ซี เอส นะ ต่อไปเป็น dl ครับ dl จะแตกต่างกับ ul กับ ol นะครับ ถ้า ul กับ ol มันจะใช้ ul กับ ol ครอบนะครับ แล้วข้างใน list ก็เหมือนกันนะ li แต่ว่า dl มันจะกำหนดเป็น dl ครับ ข้างนอกคุม แล้วก็ใช้ dt กับ dd ครับ dt ก็เป็นตัวข้างบนตัวสำหรับข้อความ ส่วน dd ก็เป็นสำหรับคำอธิบายครับ ลองมาใช้กัน dl นะครับ แล้วก็ dl ข้างนอก dt แล้วก็เป็น dt นะครับ แล้วก็เป็น dd ลองรันดูครับ เห็นไหมครับนี่จะอยู่เป็นเหมือนคำศัพท์ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบคำอธิบายเป็นรูปแบบของ dictionary นะ ถ้าจะเอาอีก list หนึ่งก็ ใส่มา เห็นไหมครับก็จะออกมาอีก list นึง ก็ถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็เข้ามาเว็บนี้ครับ แล้วก็เข้ามาลิงก์นี้ครับ html list การใช้ html list แบบง่ายๆ เดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปให้ครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ